แตกเหมือนมาลีอ่ะ เคยดูปะ <laughs> คนเฮฮาดี
My life be like, yeah. My life be like, yeah.
โอเคครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็จะมานะครับ แกะกล่องนะ ซึ่งเป็นของที่เราสั่งมานะครับ ก็วันนี้ก็จะรกๆหน่อยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเป็นอะไรนะครับ กล่องใหญ่อย่างนี้ทายว่าเป็นอะไรนะ
Okay.
โคตรใหญ่อะดูดิ กล่องใหญ่มากนะ หลายคนคงรู้แล้วแหละนะครับ ว่ามันคืออะไรนะ ตอนมันมาบ้านผมยังไม่รู้เลยอะไรของใครใครสั่งนะครับ เพราะเพราะว่ากล่องมัน ไม่เคยมีกล่องทรงนี้กลับบ้านมานะ ต้องบอกไว้ก่อน มาแล้วท่านผู้ชม อุ้ย โดนกล้องด้วย ดูฮะ อะไรวะ นึกออกหรือยังครับ ว่ามันคืออะไร นี่ผมก็ใส่หมวกกันน็อกพูดด้วยนะเนี่ย ร้อนก็ร้อนนะตอนเนี้ย นี่ครับ ชิวครับท่านผู้ชม มีมือที่สามเข้ามาด้วยนะ น้องผมเองอะมาช่วย นี่ครับ ชิว ชิวใสนะท่านผู้ชม เนี่ย ชิวเก่านะ ชิวเก่าต้องบอกเลยว่า มันนะครับ มันเตี้ยนะ ชิวนี้ก็สูงมาประมาณนี้นะครับ อย่างที่เห็นนะในรูป เนี่ย ไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นหรือเปล่านะ เนี่ย ชิวมันก็จะโหนกขึ้นมานิดนึงนะครับผม นะ ก็คือใครที่ขับ ZX6 ก็รู้อยู่แล้วนะว่าชิวหน้ามันเหมือนแทบจะไม่มีเลยนะ ก็คือว่าชิวมันโคตรต่ำเลย ตอนนี้ชิวมันก็โหนกขึ้นมาละ
Okay.
เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนให้ดูเลยแล้วกันนะท่านผู้ชม ง่ายดีนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเลย ก็ใช้หกเหลี่ยมใต้เบาะนะครับ เป็นตัวขันนะ ก็ไม่น่าจะยากอะไรนะท่านผู้ชม ใครก็น่าจะทำได้นะ ก็ที่รู้กันนะว่าน็อตคาวานะชอบหลวมอยู่แล้วนะ คลายง่ายอยู่แล้ว คลายโคตรง่ายนะน็อตคาวาเนี่ย น็อตยาวว่ะ บอกว่าคลายง่าย โอ้โหแม่งยาวว่ะ มียางนะครับ อย่าให้ยางหายนะ ยางหายยุ่งนะ ยางหาย ยางหายมันก็จะไปกดนะครับ กดแฟริ่งเรานะ แล้วแฟริ่งเราก็จะแตกนะครับ ระหว่างที่ขันน็อตไปนะท่านผู้ชม ส่วนใครที่อยากรู้ราคานะครับ ราคาชิวนี้ เก้าร้อย บาทนะ ผมสั่งในจากพี่ในกลุ่มนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงเลยอะตอนผมขับนินจาชิว โอ้โห พันกว่า ท่านผู้ชมดูดิ เดี๋ยวนี้ชิว ZX6 นี่ เก้าร้อย อ่ะ เจ็ดร้อย ก็มีนะ ผมเห็น เจ็ดร้อย หกร้อย ยังมีเลยท่านผู้ชม ถ้าเจอแพงกว่านั้นก็ดูดีๆแล้วกันนะ หาไปเรื่อยๆนะไม่ต้องรีบนะครับ
Okay.
หกร้อย ก็มีอ่ะ แต่ผมเห็น หกร้อย แล้วมัน มันไม่โหนกอ่ะ เออ ชิวมันดูแบบแบนๆอ่ะ อันนี้ชิวมันโหนกเดียวนะ มันดูแบบเหมือนชิวสนามอะไรอย่างเงี้ย จริงๆก็อยากจะได้โหนกกว่านี้แหละ แต่คิดว่ามันคงอีกนานนะนะ อันนี้ก็แค่อันดับแรกเลยนะ ถ้าได้ ZX หก มานะ ควรจะทำอะไรนะครับ อันดับแรกนะ ใส่กาดหม้อน้ำนะ ผมแนะนำก่อนนะครับ ใส่กาดหม้อน้ำนะ เพราะว่าหม้อน้ำแพงนะครับ เกือบหมื่นนะ ถ้าหม้อน้ำโดนหินแล้วแตกนะครับ โคตรแพงเลย หม้อน้ำอะไรก็ไม่รู้นะ เฮ้ย ดูเหมือนล้างมันต้องถอดกระจกด้วยนะ มันไม่ได้ก็อย่าไปฝืนนะครับ เดี๋ยวแตกนะ แตกแล้วงานจะเข้านะครับ
Okay.
กระจกก็น็อตสี่ตัวเอง ผมดูแล้วมันไม่น่าจะ มันน่าจะแค่คลายก็พอนะ เพราะว่ามันไม่มีรูน็อตฝังลงไปนะ มียางนี้เอาไงเนี่ย นั่นไงกูว่าละงานกูเข้าเลย มียางเลยเว้ย ชิวแท้ของศูนย์มันก็ดูแบบแข็งแรงนะ มันก็ดูไม่กระโหลกกะลานะท่านผู้ชม ยัดยังไงวะ อือหือ ใครเป็นช่างนี่ผมว่าเจ็บมือเลยเนี่ย บางทีเราไปใส่ซื้อของที่อื่นไปให้เขาใส่นะท่านผู้ชม ร้อยสองร้อยก็ให้เขาไปเหอะนะ ไม่แพงละ มาทำเองเนี่ยดูดิ แล้วเดี๋ยวแม่งไปเล่นเกม มือบวมเลย เดี๋ยวผมขอหาที่วางดีๆก่อน เนี่ย ท่านผู้ชมถ้าไม่เคยใส่นะ ผมบอกเลยแตกนะ นี่ขนาดผมระวังที่สุดแล้วนะเนี่ยเนี่ยเราก็จะยัดมันลงไปนะครับ กระจกนี่ถอดก่อนเลยไหม แน่ใจว่ามันอยู่แค่นี้
ลงไปอีก
ท่านผู้ชมรูมันได้แค่นี้จริงๆนะ เวลาเราไม่ชัวร์เราจะได้ขยับง่ายนะ ถ้าขันตึงแต่ตัวแรกนะ แตกนะครับ แตกเหมือนมาลีอ่ะ เคยดูปะ <laughs> คนเฮฮาดีไง ไม่เป็นไรท่านผู้ชมใส่ไปก่อน สีอะไรก็ได้ สักวันมันก็จะเป็นสีลุ้งเองแหละ ยังหาน็อตไทเทเบอร์พวกนี้ใส่ไม่ได้เลยนะ ใครมีก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วย พร้อมราคาพิเศษนะฮะ ราคาแพงผมขอร้องนะ ช่วงนี้ ไม่มีตังค์นะ นี่ เห็นไหม สีชาก็สวยนะ ผมเห็นพี่ในกลุ่มใส่นะครับ ก็เลย นะ เปลี่ยนเนี่ย อันนี้อันเดิม อันนี้อันใหม่ ก็ดูโหนกขึ้นมานิดนึง แต่ด้วยความที่มันใสนะ มันก็เลยเหมือนไม่เห็น ดูด้านหน้ามันจะไม่โด่งนะ แต่พอมาอยู่หลังแฮนด์เนี่ย โด่งเยอะเลยนะครับ โอเคฮะ เจอกัน อี พี หน้าแล้วกัน ยังไงก็ขอบคุณมากนะ โอเคฮะ บ๊ายบายครับ
เฮ้ยจอห์นหวังว่านายจะไม่ลืมกดไลค์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยล่ะ คลิปหน้าน่ะ นายจะได้ไม่พลาดคลิปของฉัน เฮ้ย ขอบใจมากพวกพวก